ฟองสบู่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังเล่นกับอะไรอยู่ จังหวะที่คุณเล่นกับมันอยู่คุณจะไม่รู้ว่าจังหวะนั้นนะฟองสบู่มันเกิดขึ้นแล้ว
พอเน้นถึงความโลภอะปั้นมันมันมีมันมีอันหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับเปล่าคือเราจะสังเกตยังไงว่าตอนนี้ตลาดหรือไอ้สิ่งที่เราลงทุนอยู่เนาะมันเกิดจากจุดร่วมความโลภที่ว่าเราจะสังเกตยังไงว่าความโลภมันเกิดขึ้นแล้วมันมีอะไรผิดปกติที่แบบเฮ้ยอันนี้แม่งไม่แปลกๆวะ
ครับ เอาจริงมันเป็นเรื่องที่สังเกตยากมากเลย คือผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจังหวะไหนจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันมีบางอย่างที่เราอาจจะเซนส์มันได้ว่าอันเนี้ยมันเกินมันเกินสิ่งที่ควรจะเป็นมันเกินมันเกินแก่นของมันพื้นฐานมูลค่าที่มันควรจะเป็นอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงดอกทิวลิปอย่างเงี้ยมันก็เป็นแค่ดอกไม้ดอกหนึ่งแต่ว่าในเวลานั้นอะราคามันถูกซื้อขายกันสูงๆมากเกินไปแล้วหรือว่าแม้กระทั่งในช่วงหนึ่งที่หุ้น tech หรือว่าหุ้น ดอท คอม อย่างเงี้ยมันมันเกิดวิกฤตฟองสบู่อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไปวิเคราะห์จริงๆแล้วอ่ะหุ้น ดอท คอม โอเคอนาคตมันอาจจะดีแต่ว่าราคาที่ซื้อขายกันอยู่นะวันนั้นอ่ะมันแพงเกินไปหรือเปล่ามันสูงเกินไปหรือเปล่ามันต้องใช้เวลามากแค่ไหนในการทำผลตอบแทนกลับคืนมาได้อันนี้ผมว่ามันมันจะมีเซนส์ที่มันบอกเราได้ว่าณเวลาเนี้ยราคามันแรงเกินไปแล้วนะมนุษย์ที่กำลังเล่นกับราคาพวกเนี้ยเขากำลังโลภกันอยู่นะ
อืม เราพูดแบบนี้เพราะเรารู้แต่ถ้าวันที่เราโลภเราจะไม่รู้สึกพวกนี้เลยถูกไหมที่ที่ปั้นบอกว่ายากเป็นแบบนี้ป่ะ
ใช่มันพูดแบบว่าเรารู้ ใช่ คือฟองสบู่อ่ะเขาบอกเขาเขาจะมีคำพูดบอกว่าฟองสบู่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังเล่นกับอะไรอยู่
อืม
เออแล้วจังหวะที่คุณเล่นกับมันอยู่อ่ะคุณจะไม่รู้ว่าจังหวะนั้นนะฟองสบู่มันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
คือเราก็ยัง bias เรายังเชื่อว่ามันยังไปได้เรื่อยๆจังหวะนั้นแหละครับ
อืม อืมมีวิธีแก้ไหม
คือจริงๆอ่ะมันมีทั้งวิธีแก้และวิธีเอาตัวรอดคืออย่างวิธีเอาตัวรอดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นจริงๆอ่ะเรา
โอเค
limit ไว้ อ่ะเราสมมุติว่าเราเรามีเงินหนึ่งล้านบาทเราอาจจะ limit ไว้แค่เราจะเล่นเราจะเล่นแค่หนึ่งแสนบาทคือถ้าเสียเงินก้อนนี้ไปเราไม่รู้สึกเจ็บอะไรแค่เนี้ยอันนี้คุณสามารถไปอยู่กับฟองสบู่ลูกไหนก็ได้
อืม
เออแต่การเอาตัวการเอาทั้งพอร์ตอะไปใส่ในฟองสบู่อันนั้นอะอันนี้ผมว่ามัน take risk เกินไปคุณอาจจะเจ็บแล้วก็เสียหายจากมันได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามไอการเอาตัวรอดอะพยายาม scope limit เงินเอาไว้ก่อนดีกว่า นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากยุ่งจริงๆอะผมว่าอันเนี้ยมันก็สามารถพอพอดูได้ว่าในระยะสั้นนะอันนี้พูดถึงในระยะสั้นนะในระยะสั้นน่ะไอสินทรัพย์ตรงนั้นน่ะที่เรากำลังลงทุนอยู่อะราคามันวิ่งเกินขึ้นมาเกินกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วหรือเปล่าแต่ว่าในระยะยาวอ่ะมันอาจจะมาตามที่เราคิดก็ได้นะผมยกตัวอย่างได้เลยอย่าง dot-com bubble สมัยก่อนปี สองพัน ตอนนั้นอ่ะทุกทุกทุกธุรกิจอ่ะเกี่ยวกับ dot-com อ่ะคนเชื่อว่าอนาคตจะดีซึ่งตอนนี้ก็ไม่ปฏิเสธเพราะว่าโลกกำลัง
ก็ดีมันก็ดีจริงอ่ะ
เออมันก็มันก็ดีจริง Amazon อะไรอย่างเงี้ยมันดีจริงแต่ว่าในเวลานั้นอ่ะคนมันเล่นเกินมูลค่าเกินไป
อืม
เออรวมไปถึงในช่วงที่ผ่านมาเลยง่ายๆคริปโตเคอเรนซีอย่างเงี้ย
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าคริปโตไม่ดีแต่ว่าในระยะยาวมันอาจจะดีก็ได้เพียงแต่ว่าในระยะสั้นจุดหนึ่งอ่ะคนเข้าสู่ตลาดมากเกินไปแล้วคนเล่นมันมากเกินไป มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเอออีกอันนึงก็คือเรามีความ FOMO อืม
กลัวพลาด
fear of missing out คือกลัวพลาดกลัวว่าถ้าไม่ขึ้นรถตอนเนี้ยเราจะเราจะอาจจะพลาดเราอาจจะไม่ได้ร่วมขบวนนี้ไปเลยก็ได้นะเอออันนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ฟองสบู่มันเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยากถ้าเรากลัวตกรถเข้าไปได้แต่
อืม อืม
limit loss ไว้ limit เงินที่จะหายไปได้